นะแอบมาตอนไหน แอบเข้ามาตอนไหน ฮะ เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ ดอกไม้ค่อย มานี่ เอามาลูกมาพอแล้วมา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  โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมากินผักค่อย เอาสิเข้ามา เข้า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 นี่เข้านี่เข้านี่ เอาเอาเอา ออสติน ออสติน กินอะไรนะ ฮะ กินอะไร นี่ มานี่เลยนี่เลยนี่เลย มานี่เอ้ย กินอะไร กินอะไร ฮะ กินอะไรลูก เอาแล้วทีนี้เอาออกไงล่ะ โอ้ยใบไม้แห้ง กินใบไม้แห้งออสติน โอ้ยมานี่ ตายแล้วผักค่อย ผักค่อยยิ่งออกยากๆอยู่มานี่ออกมาลูกออกมาออกมา ออกมา นี่มา นี่มานี่มานี่มาขามา มาขามาดิ ขามา ไม่ได้หยอกออกมานี่ โอ้ย เรียบร้อยกินใบไม้ค่อยหมดเกลี้ยงเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ มันเป็นอะไรกับห้องนี้เนี่ยฮะ ฮะ มันเป็นอะไรกับห้องนี้มานี่ออกมาออกมานี่เลย มือยิ่งสั่นอยู่ไม่ถึง ฟังเสียงลมข้างนอก กลัวไหมกลัวไหมเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันลมอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาพอแล้วมา มานี่ได้ยินไหมบอกนะ ขานี่ขานี่ ขานี่ขานี่มากินผักค่อยทำไม ผักยิ่งเกิดยากอยู่ มาพอแล้วมา พอแล้ว พอยัง พอยัง พอแล้วอ่ะ พอยัง มา ขามา นี่ขาแมวมาดิ ขาแมวมาดิ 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 ทำไมพูดเยอะจังขาแมวมาดิ โอ้ยเสียงลม ตายแล้วตายแล้ว นึกว่านอนอยู่เปล